สำหรับวิธีการดาวน์โหลดโปรแกรม PSPP นะครับแล้วก็ search ใน Google เลยนะครับว่า PSPP หลังจากนั้นครับเราก็เลือกอันด้านบนสุดเลยนะครับ ก็เราเลื่อนลงไปด้านล่างหาคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้ครับดาวน์โหลดออก Folder with Option แล้วก็เราเลื่อนไปด้านล่าง มันไปก็เลือกดูนะครับว่าคอมพิวเตอร์ของเรานะครับใช้ระบบปฏิบัติการเป็น Windows หรือว่า iOS นะครับ ส่วนของผมเป็นแบบ Windows ครับ ก็เลือกติดตั้งที่คำว่า Windows คือกดที่คำว่า Installer นะครับ ก็อันนี้มันจะมีแบบ2เวอร์ชันนะครับ ก็คือแบบ 32 บิตกับ 64 บิต เครื่องคอมพิวเตอร์ของผมใช้แบบ 64 บิตนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้ครับเขาจะขึ้นเป็นวันที่นะครับว่าโปรแกรมนี้อัปเดตล่าสุดวันไหนวันไหนครับเราก็เลือกอันด้านบนสุดนะครับ ก็คือวันที่ 5 เดือน 9 ปี 2020 อันนี้อันล่าสุดเลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็รอประมาณ 5 วินาที ก็มันก็จะขึ้นดาวน์โหลดเองนะครับด้านล่างนี้ ซึ่งพอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับโปรแกรมจะขึ้นติดตั้งแบบนี้ แล้วก็ติดตั้งเสร็จ แล้วก็ชมหน้าโปรแกรมนะครับ ก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าของโปรแกรม PSPP นะครับนี่คือหน้าของโปรแกรมนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวอย่างของแบบสอบถามในการถามผู้เข้าอบรมนะครับก็จะมีพวกเพศอายุการศึกษาตำแหน่งอะไรพวกนี้นะครับ เราจะมายกตัวอย่างการใส่ข้อมูลเหล่านี้เพื่อไปหาค่าทางสถิตินะครับมาตัวเราตรงนี้เราใส่ขั้นตอนแรกคือเราจะมาใส่ตัวแปรนะครับ คือตัวแปรแรกของเราก็คือเพศนะครับเราก็แสดงว่าเพศเราตั้งชื่อว่าอะไรผมใช้คำว่า sex นะครับแล้วก็มาตั้งค่าตรงนี้เป็น0นะครับก็คือตรงนี้เป็นทศนิยมนะเราเรียกทศนิยมให้มันดูง่ายนะครับ แล้วก็ตรงนี้ label ก็คือเป็นตัวที่บอกว่าอันนี้คืออะไร เราเขียนว่านี่ก็คือเพศนะครับ ก็มาดูที่ value label นะครับก็คือเป็นการ กำหนดค่าให้กับตัวแปรของเรานะครับ ก็คือเราจะกำหนดค่า 1 ให้กับตัวแปรของเพศชายนะครับ เราเขียน 1 แล้วก็เพศชาย แล้วก็ ตัวแปรที่ 2 คือเพศ หญิงนะครับ พอเรา สร้างตัวแปรของใส่ตัวแปรของเพศเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กดโอเคมันก็จะอยู่ตรงนี้ครับ แล้วตัวแปรที่ 2 ของเราก็คืออายุนะครับ ตรงนี้อายุ นะครับเราเขียนว่า A นะครับอายุแล้วก็ตรงนี้ก็ตั้งค่าเป็น0เหมือนเดิมนะครับ เอา ครับเรามาตั้งตรงนี้เป็นอายุนะครับ label เป็นอายุ ตรงนี้เราก็มาเขียนว่าจะให้ค่าไหนเป็นอายุเท่าไหร่นะครับ เราให้ value 1นะครับ แทนอายุต่ำกว่า 15 ปี นะครับก็ 2 แทนอายุ 16 ถึง 30 ปี แทน 3ด้วยอายุ 31 ถึง 45 ปี แทน 4ในอายุ 46 ถึง 60 ปี แล้วก็ แทน value 5 แทนอายุ 60 ปี ขึ้นไป ครับ พอเรากรอกเสร็จแล้วนะครับเราก็มากดโอเคนี้ ได้ตัวแปรที่ 2 นะครับ ตัวแปรที่ 3 ของเราก็คือการศึกษานะครับ education edu เราใส่ตัวย่อไปครับตรงนี้เป็นทศนิยมแล้วก็อย่างนะครับ label เราเขียนว่าการศึกษา เลยตรงที่ label เนี่ยเขาจะไปปรากฏตอนที่ เราสรุปข้อมูลทางสถิติออกมาแล้วนะ ทำให้เราดูง่ายเข้าใจง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็ value label นะครับ การศึกษาแทน value 1ด้วยการศึกษาคือระดับ มัธยม ศึกษา ตอนปลาย หรือ เทียบเท่า value ที่ 2 ก็คือระดับอนุปริญญา หรือเทียบเท่านะครับ แล้วก็อันดับที่3ก็คือระดับปริญญาตรี ที่4ก็คือสูงกว่าปริญญาตรี กว่าปริญญาตรี กรอกเสร็จแล้วนะครับแล้วกด โอเค ไม่ได้ก็ตัวแปรที่3ตัวแปรที่4ของเราก็คือ ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งของเราภาษาอังกฤษเขียนว่าแทนคำว่า rank ก็ได้ เป็นทศนิยมเราเอาออกไปนะ ตรงนี้คือ ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่ง ก็มากำหนดค่า value label นะครับ label คือ ตำแหน่งที่1เราก็คือผู้บริหารเทศบาล value ที่2ของเราคือ สมาชิก สภาเทศบาลนะครับ
โอ้ คุยกันอยู่
value 3 ของเราก็คือ
โดนความดีเมื่อกี้เองจัดอีกแล้ว
ข้าราชการ
พี่ ทำความดีเมื่อกี้เองจัดอีกแล้วนะ
พนักงาน เทศบาล value ที่4ก็คือ คณะกรรมการชุมชน value ที่5ของเราคืออสม. นะครับ value ที่6ของเราคือ ปราชญ์ชาวบ้าน value ที่7ของเราคือคนอื่นนะครับ ก็ใส่ไปอื่นๆเสร็จแล้วนะครับแล้วก็กดโอเค เราก็จะได้ตัวแปรของเราทั้ง4ตัวแปรคือจะมี เพศแล้วก็อายุแล้วก็ edu ก็คือการศึกษานะครับ ก็ rank ก็คือตำแหน่งหน้าที่นะครับ พอเราได้ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไปดูในแบบสอบถามของเราพอเรากรอกใน variable view เสร็จแล้วนะครับเราจะกรอกข้อมูลของ แบบสอบถามที่เราให้เขาไปทำงานเนี่ยครับกรอกค่ามันเข้าไปก็คือเราต้องไปที่ data view ครับ ไปที่ data view ปุ๊บ ก็จะเห็น sex นะครับเพศหญิงหรือเพศชายนี่เป็นข้อมูลสมมตินะครับเพศชาย อายุเท่าไหร่อายุประมาณ 3 ก็คืออายุ 31-45 ปีนะครับ ก็การศึกษาคือ 3 คือระดับปริญญาตรีครับ แล้วก็ ตำแหน่งเป็น 1 ก็คือผู้บริหารเทศบาลนะ แล้วก็คีย์ข้อมูลแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ตามแบบสอบถามที่เราได้มา ครับผม กรอกไปเรื่อยๆนะครับ เราสมมติมาแค่5ข้อมูล5ข้อมูล5แบบสอบถามนะครับ แล้วก็พอเราได้ค่าแบบสอบถามมาแบบนี้นะครับ เราจะไปหาค่า พวกค่าเฉลี่ยค่า mean ค่าอะไรค่า max เนี่ยค่าที่เป็นค่าทางสถิติครับแล้วก็ มาที่เมนู analyze นะครับ ปุ๊บหามันที่ analyze ปุ๊บเรามาที่ descriptive statistics นะครับแล้วก็เราก็มาที่ frequency แล้วกดเข้าไป มันก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับ คือนี้ก็คือ ตัวแปรของเราที่เรากำหนดมาเมื่อกี้นะเราจะรู้ค่า ของตัวแปรไหนเราก็กดใส่ให้มันเข้าไปอยู่ในตรงนี้นะครับคือเนี่ย กดใส่เข้าไปใส่เข้าไปนี่คือค่าที่เราต้องการอยากรู้นะเราใส่ไป แล้วก็ด้านล่างนี้ก็คือเราสามารถที่จะเลือกว่าเราจะรู้ค่าอะไรบ้างนี่ก็ค่า mean ค่า standard deviation ก็คือ ส่วนในมาตรฐานนะครับเป็นค่า min ค่า max นะ ก็จะมีพวกค่า sum ค่า median อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ จะติ๊กค่า sum นะครับค่าผลรวม พอเราจะรู้ค่าแล้วเราก็ติ๊กพอเราติ๊กเสร็จแล้วเนี่ยครับเรากดโอเค นะครับพอเรากดโอเคปุ๊บมันจะแสดงหน้านี้ขึ้นมานะครับ นี่คือค่าที่ตารางค่าที่เขาสรุปให้เรานะครับ ก็จะมีตารางนี้ static ก็คือ ค่ารวมๆทั้งหมด ว่ามีเท่าไหร่ คนกรอกของเราคือ5 คน 5 คน ประมาณนี้นะครับแล้วก็มาดูส่วนเพศก็คือเพศชาย ประมาณ3คนเพศหญิง2คนนะครับก็มีเปอร์เซ็นต์อะไรเรียบร้อยนะครับข้อมูลทางสถิตินะครับ มันก็จะมีอายุ ก็มีการศึกษานะครับแล้วก็มีตำแหน่งนะครับ นี่คือค่าพวกนี้คือเราสามารถที่จะ ไปใช้ในการทำวิเคราะห์ ข้อมูลทางสถิติได้ให้เราได้ค่าที่มัน เราไม่ต้องไปหาเอง โปรแกรมเนี่ยจะคำนวณไว้ให้เราอยู่แล้วเราแค่เอาค่าเนี่ย ไปใส่ในผลการวิจัยได้เลยครับ ครับ ก็โปรแกรม PSPP นะครับก็มีการใช้งานเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ขอจบการนำเสนอโปรแกรม PSPP เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
Oh no!